สวัสดีค่ะน้องหอมเมืองเล็นนะคะ วันนี้น้องหอมก็จะออกไปข้างนอกอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องหอมจะไปรับพี่หอมที่โรงแรมนะคะ แล้วก็จะพากันไปเที่ยวนะคะ มาดูกันนะคะว่าน้องหอมเมืองเลนจะพาพี่หอมท่าเรือไปเที่ยวที่ไหนนะคะ มาดูกันนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางออกไปจะไปรับพี่หอมท่า ตอนนี้พี่หอมก็ขึ้นรถมาแล้วนะคะมันก็จะมืด
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
ๆสวัสดีค่ะ
โทษทีโทษที
สวัสดีค่ะ
ที่ยังอาการไม่ค่อยดี
ใช่
เป็นไงคะพี่ยังไม่ดีขึ้นเหรอคะ
โอ้ยอาจจะเป็นอาหารเป็นพิษไม่ดีขึ้นง่ายๆหรอกน้อง
อ้าวพี่ได้กินยาไหมคะ
ก็ทานยาครับทานยาที่ซื้อมาเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
บัญญัติแบบบัญญัติของ พวกกฎหมายพวกอะไรเงี้ยเป็นให้แบบ ใช้ในประเทศเนี่ยกำลังกลับ
นี้เราก็กำลังจะ
ไอ้นี่สะพานกรุงธน
เข้าไปที่ตรงท่าเรือใช่ไหม
สะพานกรุงธนเป็นสะพานไอ้ที่จอดรถโรงแรมเนี่ยถ้ามันมีก็คือเราไม่ต้องเดินไงวันนั้นพี่มาก็พี่ก็ไปจอดที่เนี่ยที่โรงแรมเนี่ย
ขอให้มีเถอะ
ขอให้ว่างเถอะ จบเลยถ้าว่างนี่จบเลย น่าจะจอดข้างๆรถนี่ได้
แล้วนะคะ วันนี้น้องหอมเมืองเลนพาพี่หอมท่าเดื่อมาทำอะไรเนี่ย
มันล่องเรือค่ะ
ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองใช่ไหมคะโอ
ใช่ ใช่ ตรงนี้เราก็ไปอยู่ที่ตรงโรงแรมริเวอร์ไซด์นะคะ
้ โรงแรมริเวอร์ไซด์ใช่ไหมมันจะเป็นโรงแรมที่จะ
ใช่ค่ะ
จุดที่เราขึ้นเรือใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็มีคนเข้ามาพักก็ได้อะไรอย่างนี้
อ๋อจะเป็นทั้งโรงแรมที่พักแล้วก็แบบจุดขึ้นเรือด้วยใช่ไหมโอ้
ใช่ ใช่ ถ้าสมมุติว่าเราจองห้องใช่ไหมแล้วก็เราอยากนั่งเรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมีด้วย
บอก อ๋อแต่ว่าวันนี้เรามาเพื่อนั่งเรืออย่างเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือบอกเลยว่าเป็นความฝันของทุกๆคนที่มาท่องเที่ยวแล้วต้องอยากนั่งเรืออยาก ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อันนี้แน่นอนเพราะว่าเป็นความฝันของ ทุกคนนักท่องเที่ยวทุกคนเลยที่อยากจะมานะคะ ใครไม่มานี่คือพลาดเลยที่พลาดมากรุงเทพนะคะใช่ไหมก็ครั้งแรกในชีวิตของน้องหอมด้วยเช่นกันที่จะได้มานั่งเรือใหญ่นะคะล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะคะ
เดี๋ยวมาดูวิวกันนะคะว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ
ต้องมาเห็นด้วยตาเพราะว่าที่ผ่านมาเคยเห็นแต่ในคลิปนะคะ
ใช่
แต่วันนี้เราจะมาสัมผัสหรือว่าจะมาเห็นด้วยตาของตัวเองจะสวยขนาดไหนนะคะจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวต้องตามน้องหอมไปดูนะคะ ไปกันค่ะ แอร์เย็นฉ่ำเลย
เขาเข้ามาข้างในก็คือแบบว่าคนเขามานั่งรออะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ น้องเข้าไป
เดินผ่านในโรงแรมเลยนะเดินผ่านในโรงแรมเลย
ไปอะไร เพราะว่า เข้ามาในโรงแรมก็เราก็ต้องออกไปข้างนอกอะไรอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็ข้างนอกก็คือจะเป็นท่าเรือเลยนะคะ
ยังไม่ถึงจุดซื้อตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้เราก็ออกจากโรงแรมมาแล้วนะคะ
เวอร์ มาเจอแม่น้ำแล้วอุ้ยตื่นเต้นจังเลยมาเร็วๆเรือใหญ่เรือใหญ่
คนเยอะมากเลยนะคะ เข้าไปดูกัน คนมารอเยอะมากเลยอะ
โอ้ใช่เรือคันนี้ไหมที่เราจะต้องนั่งหรือไม่ใช่
น่าจะคันนี้
มัน
คันแรกนี่เลย
คันแรกเลยใช่ไหมไป
ใช่
ตื่นเต้น
ไปดูกันนะคะไอ้ที่ตรงซื้อตั๋วนะคะอยู่ข้างหน้านี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่เปิดใช่ค่ะ
เขายังไม่เปิด เดี๋ยวเราจะพาไปดูเรือก่อนไปดูเรือก่อนเพราะว่าตอนนี้จุดซื้อตั๋วนะคะเขายังไม่เปิดนั่นเองก็ต้องรอก่อนเขาเปิดประมาณกี่โมงอะ
ก็จะประมาณ6 โมงประมาณนี้นะ
6 โมงอ่ะ
6:30ประมาณนั้น
งั้นก็
จำไม่ได้อะ
งั้นก็ต้องรออีกแป๊บหนึ่งเขาถึงจะมาเปิดนะคะ
ใช่ค่ะเพราะเรามาก่อน เนี่ยเขายังไม่ให้เข้าไปนะคะ
คือถ้าเราลงไปนี่คือเราจะต้องลงตรงนี้ใช่ไหม
เรือเยอะมากเลยนะคะ
มองเห็นนะ
นะ
ไอ้ตึกมหานครน่ะเห็นหน้าตรงนู้นน่ะ
อ๋อ
เห็นเอาด้วยเห็นเสาแดงๆกลางน้ำด้านนู้นนะมองตรงไปเลยแต่มันจะเป็นหมอกนะครับ
พระเอกทักทายกล้องหน่อยค่ะ
เอก
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
พระเอกของช่อง
ได้พาน้องหอมเมืองเลนกับน้องหอมท่าเดื่อ
หอมเล็กกับหอมใหญ่
หอมใหญ่หอมเล็กกับหอมใหญ่มาเที่ยว วันนี้พามาล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ค่ะคือแบบประมาณ1
ก็
ทุ่มใช่ไหมคะถึงจะได้ขึ้น
เดี๋ยว6 โมงเย็นเขาก็จะให้ลงทะเบียนเช็คอินตรงนั้นแล้วก็ขึ้นเรือของเราอยู่ชั้น
อ๋อ
2นะครับแล้วก็จะเริ่มเรือเนี่ยจะออกตอนทุ่มครึ่ง
อ๋อค่ะ ค่ะแล้ว
เรือออกทุ่มครึ่งแล้วก็ล่องไปประมาณ2 ชั่วโมงผ่านไปทางนี้ฮะ
ค่ะ
ไม่สะพานน่ะ
สะพานดูดิพระราม 8ที่จะเปิดไฟอ่ะเดี๋ยวก็จะเปิด
มันเห็นแค่ไอ้ที่แบบว่าสายนั้นอย่างเดียว
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปนั่งไปสั่งอาหารได้เรือลำเนี้ยก็คือ ที่นั่งแต่ละคนเนี่ยถ้ามา4 คนเนี่ยคนละ150นั่งนะเป็นเรือสั่งอาหารตามสั่งเลย
ค่ะ
แล้วก็ถ้าคนนั้นเราก็สั่งอาหารได้เหมือนร้านอาหารเลยเป๊ะเลย
อ๋อ
ก็ครัวเขาอยู่ท้ายลำ
ค่ะอ๋อ
ครัวท้ายลำ ทำสั่งอะไรก็ได้ทำได้หมด
เห็นเขาบอกว่าที่มีบุฟเฟ่ต์ไม่ใช่เหรอคะ
มันเป็นแต่อีกลำ
อ๋อ
น่าจะลำข้างๆกันฝั่งนู้น
เล็กอ๋อนึกว่าเหมือนกันแต่ละลำไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ลำเล็ก แต่ว่าที่ไม่พาไปบุฟเฟ่ต์เพราะว่าพี่กับน้องหอมเล็กเนี่ยเคยไปเที่ยวกันมาแล้วปรากฏว่า กุ้งเผาที่เราอยากกิน มันมาช้ามากแล้วน้อยมากกินแป๊บเดียวหมดเหมือนแย่งกันกินเพราะนั้นก็เลยเราอยากจะกินอะไรอาหารอย่างอื่นมันเราจะได้กินได้เหมือนกัน
อ๋อสั่ง
ตามสั่งน่าจะดี
แล้ว
เอาเองดีกว่า
กว่า
ถ้าบุฟเฟ่ต์นี่คือหัวละพัน อันนี้เราจะกินยังทานยังไงก็ได้แต่ว่าพี่มานั่งคิดว่าถ้าลงเรือแล้วบุฟเฟ่ต์เนี่ยไม่คุ้มสำหรับเรือริเวอร์ไซด์ไม่ใช่
ไม่ทัน ไม่ทันคนอื่นเขา
ไม่ทันคนอื่นเขาก็ต่อคิวปุ๊บก็ตักกันเพียบหมดละแล้วก็ไม่แนะนำให้ถ้าเรือริเวอร์ไซด์บุฟเฟ่ต์ไม่แนะนำให้ทาน
ใช่
โอ้คนละพันด้วยแพงมาก
ใช่ มันมี1,000เหมือนกันแต่ขึ้นตรง เอเชียทีคอันเนี้ย1,000เหมือนกันอันนั้นอาหารดีแต่ต้องไปขึ้นตรงนู้น
ค่ะ
แต่ถ้าเราริเวอร์ไซด์ไม่แนะนำ ควรจะสั่งอาหารบนเรือดีกว่า
โอเค
ครับ
งั้นก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็รอถึงเวลาก่อนเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือไปอันเนี้ยครั้งแรกในชีวิตที่จะได้ล่องเรือกับพี่ก้องกับน้องหอมนะคะ
แล้วก็พี่โท
ถ้าน้องหอมกับพี่ก้องไม่ให้โอกาสเนี่ยอาจจะไม่มาถึงตรงนี้และไม่มีโอกาสที่จะได้นั่งเรือตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่า
ไม่เป็นไรครับเราเหมือนพี่น้องกัน
ใช่ค่ะ <laughs> เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะคือไม่ที่บอกว่าไม่มีโอกาสเพราะว่าเราในการทำงานมันหาตังค์มันได้ไม่เหมือนกันนะคะ
ทำงาน
แต่เรื่องนี้ต้องขอบคุณพี่ก้องนะคะ ขอบคุณพี่ก้องและน้องหอมมากเลย ที่พาน้องหอมมาถึงจุดนี้แล้วก็ที่จะได้นั่งเรือใหญ่ที่แบบตามความฝันที่เคยคิดว่าสักวันหนึ่งจะต้องมาอยู่จุดนี้นะคะ วันนี้เป็นจริงแล้วนะคะ ดีใจมากนะคะ
มากขอบคุณมากเลยครับ
<laughs> ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
มีคอยแข็งนิดเลย
เดี๋ยวเรารอถึงเวลาแล้วเราจะขึ้นเรือพร้อมๆกันนะคะ
ใช่
โอเค
เขาจะเช็คดูตรงนั้นตอน6 โมงเย็น
หนักเหมือนกันนะ
ลองถ่ายว่า
โอเค ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อ๋อ
อ๋อถ่ายว่า
ถ่ายละของพี่ถ่ายแล้วของเราถ่ายอ่ะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อันนี้ก็คือเราได้โต๊ะนะวันนี้269งวดนี้จะออกแล้วครับ269อันนี้เราเขา
ได้เวลาแล้วได้เวลาลงเรือแล้ว
เปิดให้เราลงแล้วเดี๋ยวเราลงกันนะครับ
อ่ะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปสัมผัสบนเรือกันบ้าง
พี่พลไปนู้นเลยไหม
หรือว่าไปอยู่นู่นเลยไป รอข้างล่างเลย น่ากลัวมากเลยชันมากไหนถอยไปเลยถอยไปเลย โอ้ เหยียบบนเรือแล้ว
ครั้งแรกที่หอมนะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเข้ามา
อันนี้ก็จะเป็นภายในเรือข้างในนะคะ อันนี้ชั้นข้างล่างเนาะ แล้วก็เขาจะมีโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย คือคนเขามานั่งอะไรอย่างงี้ ตอนนี้เขายังไม่เปิดแอร์ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
เย็นเปิดแล้วนะเย็นอยู่เย็นอยู่
เย็นอยู่
มา
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะคะ
ตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วนะคะ แต่บอกเลยว่าตรงพื้นข้างล่างมันไม่ได้สั่นสะเทือนไม่อะไรเลยมาแบบเหมือนเราอยู่พื้นบนบกปกตินะคะไปเดี๋ยววันนี้คือเราซื้อตั๋วได้คืออยู่ข้างบนชั้นบนนะคะ เพื่อที่จะไปรับชมวิวโดยเฉพาะ อันนี้คือชั้นล่างนะคะ เราไม่อยู่เดี๋ยวเราไปข้างบนกันนะ
ของถ้าจะเข้าห้องน้ำห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ของห้องน้ำผู้ชายแล้วก็ฝั่งนี้
นี่ห้องน้ำเหรอ
ใช่ เราต้องลงมาเข้าห้องน้ำข้างล่างนะคะ เพราะว่าเราอยู่ข้างบนไม่มีห้องน้ำ เปิดดูได้ออกไม่อยากเข้าห้องน้ำที่
พี่พลนั่งฝั่ง นั่งนี้ก่อน
ตอนนี้อาหารเราก็มาถึงแล้วนะคะนั่นก็คือไข่ตุ๋นนี่เองนะคะ ก็ไข่ตุ๋นทะเลเนาะไข่ตุ๋นทะเลแล้วก็จะมีข้าวเปล่าแล้วเราสั่งอะไรไปบ้างไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็คือได้มาแล้วหนึ่งอย่าง ก็จะเป็นขาหมูนะคะ มันรู้สึก ไม่อันนี้ไม่ใช่ขาหมูเยอรมันใช่ไหมใช่เหรอขา
ขาหมูเยอรมันทอด
เฉย อ๋อ
เขาหักไปแล้ว
หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เขาหั่นไอ้ที่กระดูกมันออกไปแล้ว
ใช่
อันนี้กินได้เลย
ใช่
ง่าย
มาค่ะตอนนี้เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะคะ กินข้าวบนเรืออะไรคะเนี่ยเขาเรียกเรืออะไร เรือใหญ่ละกันนะคะเรือใหญ่
เรือริเวอร์ไซด์
ริเวอร์ไซด์นะคะ ในร่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ วันนี้มากินอาหารบนเรือเลยนะคะมาเดี๋ยวกินข้าวกันค่ะ กินข้าวกันนะคะ ข้าวเย็น เพราะว่าเดี๋ยวไม่รีบกินเดี๋ยวแห้งพอดีเพราะว่าลมมันแรง <laughs> บอกเลยลมแรงมาก จากที่แต่งที่บ้านมาสวยๆ ตอนนี้นี่คือผมยุ่งหมดแล้วนะคะ มากินข้าวกันค่ะ กินข้าวกันแล้วก็เดี๋ยว จะพาพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิวช่วงบรรยากาศกลางคืนของบนเรือนี่แหละในที่กรุงเทพมหานครนะคะ ที่ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะส่วนมากจะเคยแต่เห็นในคลิปคนอื่นเขาถ่ายกัน แต่ไม่เคยแบบ ได้เห็นสถานที่จริง ๆ หรือว่าได้มาสัมผัสจริง ๆ นะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่น้องหอมได้มาอยู่บนเรือนี้ แล้วก็ ค่ำคืนนี้แหละที่จะได้เห็นแสงไฟแสงสีนะคะ ในแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรากินข้าวกันก่อนนะคะ กินข้าวกันก่อน
หมูก็อร่อยดีนะ
ไข่ตุ๋นใช่ไหม
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น เอาข้าวไหมไม่เอาข้าวเหรอ เพราะว่าเดี๋ยว แรงมาก ลมแรงมาก เราจะปิวด้วยไหมเนี่ย เราจะปิวไหม
ในบนเรือเนี่ยสีไข่มันไม่เหมือนที่ข้างนอกจริงด้วยแฮะ
ดูผม
ข้างนอกนะมันจะสีเหลืองๆอันนี้จะสีส้มๆอ่ะครั้งที่แล้วพาน้องสาวมากินนะคะครั้งนี้คือพาพี่หอมมา ล่องเรือนะคะครั้งแรกเลยนะคะ
อร่อย อร่อยมาก อร่อยอร่อย รสชาติมันก็ไม่เหมือนกันน่ะ บนเรือกับบนบกมันไม่เหมือนกันอีก โอ้โหผมดู เก็บทรงไม่อยู่ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเอ้ยเอ้ย อันนี้คือน้ำจิ้มของเขาใช่ไหมคะ
อร่อย
ใช่ครับ
แต่ชอบคือไข่ตุ๋นกินอร่อยเพราะว่ามันนิ่ม
อร่อยมากเลย เดี๋ยวยามค่ำคืนวันนี้ พาชมวิวแสงสีไฟแสงสีนะคะ เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวกินข้าวก่อนค่ะ
มีข้าวตังหน้าตั้งด้วยนะคะเมนูใหม่
อืม ติดหมดสองคนน่ะถ่ายติดพี่หอมไปด้วย
แล้วก็อัน
ติดเหรอ
นี้คือสาคูใช่ไหมเขาบอกว่าสาคูกับอะไรก็ไม่รู้อันเนี้ย
สาคูกับข้าวเกรี๊ยวปากหม้อ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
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 ใช่เขียวๆคือข้าวเกรี๊ยวปากหม้อ
อันนี้ข้าวเกรียบอะไรนะคะ
ข้าวตังหน้าตั้ง
ข้าวตังหน้าตั้ง
ใช่
เอ้ยทำไมมันเป็นน้ำจิ้มอย่างเงี้ยมันไม่เป็นก้อนๆอ่ะ
ต้องกินกับน้ำจิ้ม
ไม่ใช่ไอ้นั่นข้าวตำเมี่ยงลาว
อ๋อมันมีชื่อ ข้าวตังเหมือนกัน
ลอง
ลองกินดู
ต้องโอ๊ย
เออไม่เป็นไรต้องราดต้องราดมันตักมันไปราดบนไอ้แผ่นๆนั้นน่ะ
ต้องกินจิ้มด้วยใช่ไหม
อันนี้น้องหอมยังไม่เคยกินนะคะ เคยกินแต่ไอ้ที่แบบ
ใช่ใช่น้องหอมไม่เคยกินหรอก
อันนี้ไม่เคยกินใส่เฮ้ยมันมีหมูด้วยนะ
โอเคลองดูดิ ใช่ใช่เป็นหมูเป็นกุ้งเป็นอะไรเงี้ยใส่ในนั้นน่ะ อร่อยไหม เคยรสชาติเป็นไงน้องหอมท่าเดื่อ
หวานหวาน
หอมใหญ่กับหอมเล็ก
หวานหวาน
รสชาติดีไหม
คือมันเป็นของกินเล่นใช่ไหมเนี่ย
ใช่ของกินเล่น
หนูว่าถ้ากินกับข้าวนี่น่าไม่น่าจะโอเคเพราะมันหวาน
ไม่ใช่ หวานใช่
เขาใส่ถั่วเข้าไปด้วย
ใช่
แล้วก็มีหมู มัน อร่อยดี ทุกทีเคยกินแต่เมี่ยงลาว
เนี่ยจากที่อื่นนะมันวิ่งด้วยวิ่ง
ตอนนี้คือท่านพี่กับพี่พลนะคะ
สิไป เลย
แล้วก็อันนี้คนมาเยอะมากเลยนะคะ ครั้งนี้คือคนเยอะเลยเต็มเรือเลยนะคะ ครั้งนี้คือพาพี่หอมมาล่องเรือครั้งแรกนะคะ เป็นไงบ้างคะพี่หอมสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ แต่ว่าอยากให้เรือออกมากตอนเนี้ย ยังไม่ถึงเวลารอตั้งนานแล้ว
ใช่ ใช่กินอิ่มอิ่มแล้วยังเลยก็ยังไม่ออก
ใช่อิ่มแล้วกิน อิ่มจนจะง่วงแล้วค่ะเรือยังไม่ออกเลย ลำข้างๆนี่เขาออกไปแล้ว แต่ยังไม่เรายังไม่ขยับที่เลยนะคะ หรือว่าเรามาก่อนเรามานั่งก่อนตั้งนานก็เลยรู้สึกเบื่อๆแล้วนะอยากให้เรือออกตอนเนี้ย
ลำนี
มีคลิปลง้ทีเดียว
ยังอยู่นะคะลำปูเป้ไปแล้วนะคะ
มีคนมาให้กำลังใจด้วยนะ
เขากำลังกลับลำนะคะ
แต่ว่าเราก็คือลงไปธรรมดา
นี่คนมาเยอะมากเลยนะคะครั้งนี้
ที่เดียวเอง แล้วไปถ่ายบนนี้เนี่ย
อันนี้ ตรงเดี๋ยวเราก็จะออกประมาณทุ่มครึ่งนะคะ
ถ่ายไม่ค่อยเป็นนะถ่ายบนแพ ไปเที่ยวเขาเรียกว่า ล่องแม่น้ำ
ตอนนี้ยังไม่ออกนะคะโอ้ครั้งนี้คนเยอะมากเลยนะคะ
เราไปวิถีชาวบ้านถ่ายตามของอะไรเงี้ย สะพานพระราม 8
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตรงนี้เราก็กำลังเข้ามา สะพานพระราม 8แล้วนะคะ ใกล้เข้าถึงข้างในแล้วนะคะเรือออกมาก็นานอยู่พอสมควรแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็คือลมนี้คือแรงมากเลยนะคะ คือลมพัดนี่แรงมากเลยนะคะแต่ตอนนี้วิวแบบว่าสวยมากเลยนะคะคือแบบว่าสะพานแบบว่าใหญ่ๆเลยอะ สวยมาก ลมแรงและ
ลมแรงลมแรงวันนี้ลมแรงมากเลย
โอ้ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆละ พี่เราสองคน จะได้
นี่ไปยืนตรงนี้อยู่นี่ถ่ายเนี่ยติดพี่พลไปด้วย ให้หอม มองลงมาผู้ที่ หันหน้ามาหอม
เร็วใกล้จะผ่านแล้วก็จะผ่าน
จะรอดแล้วรอดแล้ว รอดแล้ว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  รอดแล้ว น้องหอมรอดแล้วเร็ว เอ๊ โอ้ เอ้
ตอนนี้ก็เดินลงมาแล้วนะคะ จะกลับแล้ว
สนุกมากเลย วิวสวยมาก จริงๆ วิวนี่คือแบบไม่รู้จะบรรยายไม่รู้จะอะไรเลยนะคะ แบบมันไม่มีอะไรเทียบได้เลยสวยมากๆ จริงๆ ไม่ใครที่ไม่ได้มาอยู่จุดตรงเนี้ย จะไม่เข้าใจว่ามันสวยขนาดไหนนะคะ จริงๆ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างล่างชั้นข้างล่างนะคะตอนนี้คือคนเริ่มลงมาเยอะแล้วนะคะ แล้วก็เรือก็คือแบบว่าพร้อมที่จะจอดแล้ว
กำลังเทียบท่า
ใช่ไหม เตรียมเข้าฝั่งแล้วนะคะ ตอนนี้น่าจะจอดแล้วแหละเสียงเครื่องนี้ดับไปแล้วนะคะ ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยลงมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าน้องหอมคือลงมาเข้าห้องน้ำก่อนก็เลยอยู่ข้างล่างก่อนนะคะ ตอนนี้คือ คนกำลังรอออกจาก เรือไปบนบกเนาะ นั้นน้องหอมก็จะจบที่นี่แล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหอมทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ ว่าน้องหอมจะพาพี่หอม ท่าเดื่อไปเที่ยวที่ไหนต่อนะคะมาดูกันนะคะ